กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมมาถึงมองทุกบอลครับพบกับช่องยอดชาย อินดี้ Chanel กินงออยู่ เมื่อวานนี่เก็บงอครับพี่น้องเกือบตายเหย้าแดด แดดแห้ง ไปสามสิบห้าลัง
เงาะเล่มไหม
แบบลูกค้าไอ้ ลูกค้าก็สิเอาตอนบ่ายสองจังซี่ไหมต้องเร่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 งแล้วก็ บ่ได้พักนะไหมพักกินข้าวแล้วก็ กินข้าวเสร็จแล้วก็ลงเลยจังซี่นะเออก็เลยเมื่อย เมื่อยแดดพร้อมละ แล้วมื้อนี้ก็เลยเก็บมังคุดต่อพี่น้อง วันเว้นวันวันเว้นวัน เก็บไปได้เกือบย่ามแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ โลละหกสิบ ขึ้นขึ้นลงลงมังคุดเงาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บมังคุดต่อก่อนครับ ต้องหาที่ละลูกละลูกละลูกเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า ปิดปิดปิดเอาหมดเลยบ่แม่นเด้หาแต่ลูกที่มันสุกแล้วก็เป็นสายเลือดหน่อยเดียวจังซี่นะ ตัวดำๆมันบ่ค่อยมีราคาปานใด ตัวที่มันเป็นสายเลือดนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยพี่น้องมีราคาแฮง ยังบ่ทันสุกดำนะแม่อืมนั่นแหละ แล้วเพื่อสิไปฮอดกรุงเทพเพื่อสิไปฮอดจีนจังซี่นะเออมันก็สุกพอดีมันบ่ นั่นแหละมันก็เลยแพง อันดำๆมันบ่ค่อยแพงเด้คน แต่ส่วนมากคนกรุงเทพคนหยังเขาเจ้าจะเอาแบบดำๆมันบ่เออเลือกเอาหน่วยดำๆเวลาซื้อจังซี่นะอืม โอเคบ่หลายเจ็บคอละ เก็บมังคุดต่อครับพี่น้อง ตั้งแต่เช้าฮอดมืดฮอดค่ำพี่น้อง เก็บมังคุด ได้สิบสองสิบสามโลเอ้ยสิบสองสิบสาม ลังครับ เมื่อยแห้งเพลียแห้งเพลียแดด ต่อไปก็จะไปส่งลงครับพี่น้องมานี่ โอเคครับขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นะครับ ผิดพลาดการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าความสุขจงมีแก่ท่านครับแล้วก่อนสวัสดีครับ